สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใจเธอก็ได้ ใจเธอก็ได้ แต่เธอมาทำให้จิตใจของฉันต้องกลัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี บางทีเธอก็ใช่ บางทีก็ไม่ใช่ ดูเธอมีใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีคนเราใจเธอยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดอะไร อย่าทำให้รักเธอมันหลงเธอมันรักฉันต้องรักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหว รักมันปักหัวใจเธอไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเขาใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบเมื่อเธอไม่เคยตลอดจะเพลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง คนมันใจง่ายก็เลยชอบคนง่ายอย่าปล่อยใจฉันไว้อย่าปล่อยให้ฉันใจสั่น แค่สั้นๆว่ารักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไป อย่าทำให้ ฉันต้องมาไม่ทันเธอจะรักไม่ไหว รักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเขาใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมันทำให้เธอตลอดถ้าเพลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง
พี่แม่นคะ ขอโซโล่หน่อยได้ไหม
อะไรครับ อยากให้ทุกคนมีความสุขนะอ่ะมาเชิญช่วยกัน อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจเธอไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิด เธอไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบและเธอไม่เคลิ้มตลอดจะเผลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง ชาชาดาดาชาชาชาดาดา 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 ชาชาดาดา ชาชาชาดาดา
สวัสดีครับผม
สวัสดีอย่างเป็นทางการ
สวัสดีครับ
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 วันนี้รู้สึก สวยจังเลยอะค่ะ
อุ้ยตาย ไม่เห็น ไฟระยิบระยับแบบนี้มานานแล้วนะฮะ
ระยิบระยับนะฮะ
ขอโทษด้วยครับคือผมมาถ่ายละคร
ระยิบระยับครับผม
ครับผม
นานนะฮะ
อ๋อครับผมสับสนไม่ทันครับ
อ๋อ ถ่ายเดี๋ยวถ่ายละครเรื่องอะไรครับ
ละครเรื่องนี้เหรอครับ เห็นไหมครับซีนแบบนี้ฮะ
ปล่อยปล่อยเขาไป love scene กันสองคนก็ได้นะ
อ๋อนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
ตูมตามนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไร
ไออันนี้คือพระเอก
ครับผม
นี่นางเอกเหรอ โอ้โห เฮ้ยใจเย็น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 
อย่าอย่าอย่า อย่ามีเรื่องอย่ามีเรื่องไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้โห
ตัวเองอย่าใจร้อนสิ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราเคลียร์ให้ ให้กัน
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าผมว่าเรื่องนี้ไม่มีพระเอกแล้วล่ะ
ทำไมพี่
ทั้งคู่เลยไง
ให้กัน สมัยนี้พูดจาอย่างนี้ปะวะ
เดี๋ยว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 
พี่ตู่
เป็นพระเอกใช่ไหม
อะไร
ขอเสียงให้พระเอกของผมด้วยครับ อันโนไทย
ถูก
บอกให้เขารู้ไปว่า
ในหน้าที่ของทหาร อโนไทย มีหน้าที่รักชาติ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ในหน้าที่ของเดอะสตาร์ตูมตามมีหน้าที่รักแฟนคลับทุกคนนะครับผม
โอ้ยผมว่าแล้ว เออเดี๋ยวนี้มัน เออเดี๋ยวนี้มันโอเคนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่เจอกันนานนี่แบบ
เมื่อกี้คิดสดปะเนี่ยคิดสดปะเนี่ย
สมสมองสมอง
ที่ไม่ต้องคิด มันกลั่นออกมาจากหัวใจ
ตูมตาม อายไหม
ไม่อายหรอกครับการแสดงความรักเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีจริงไหม
เติบเจอ
และการแสดงความรักก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าวันนี้เราก็มาทำดีกันนะคะ
ถูกต้อง
ถูกต้อง นะฮะ
แล้ววันนี้ใครมาใครมาตั้งแต่กี่โมงครับ เก้าโมง
เก้าโมง
เก้าโมงใครมาเช้าเก้าโมงไหม แปดโมงมาทำอะไรครับ
แปดโมง ว่า
กันครับช่วยช่วยใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องด้วยนะฮะอย่าเว้นช่วงผิดๆเดี๋ยวคนเขาจะคิดไปใหญ่นะฮะ
ครับ อ๋อครับ โอเคโอเคนะครับก็ดีใจมากวันนี้ที่ได้มีโอกาสมา ทำกิจกรรมดีๆร่วมกัน
ทำดีด้วยกันใช่
ครับ
นะครับแล้วก็ทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี้รวมถึงทุกคนที่ซื้อเสื้อของ เอ ทู แซด ครับได้บุญทุกคนและชาติหน้าฉันใดเราเกิดมาเจอกันอีกแน่นอน
แต่ถ้าอยากฟินที่สุดเราเจอกันเดี๋ยวนี้เลยไหม
พี่ตูมดูท่าทางจะเก็บกดนะคะเนี่ย
เออพี่ตูน เออขอโทษด้วยครับผมไม่ได้ออกมาเจอสังคมนานมากจริง
เอาล่ะ อย่าเพิ่งพูดมาก วันนี้เราเตรียมความพิเศษมาฝากทุกคนเยอะมาก
ครับ ถูกต้องครับ
ลงไปก่อน
ฮะ
ฮะ
ลงลงลงไปก่อน
ใครอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพลงแรกเนี่ย มันต้องคนที่หล่อที่สุด
เดี๋ยวก่อน
พี่กันคะ
เฮ้ยเดี๋ยวรถรถการการถ้าการพูดอย่างนี้เนี่ยสงสัยรถต้องลงไปคนเดียวแล้วแหละ
เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เพราะว่าตอนนี้บนเวทีแยกไม่ออกจริงๆว่าใครหล่อที่สุดนะ
แต่ว่าดูออกเลยนะคะว่าใครสวยที่สุด
โอ้ยก็มีอยู่คนเดียวนะ
อันนี้เนี่ยอันนี้อันนี้บางทีบางทีพี่ก็ไม่ค่อยยอมเท่าไหร่หรอกนะ
ผมว่าพี่กันมาสายนี้เหมาะนะ ผมว่าพี่กันมาสายนี้เหมาะ
ลงไปก่อน
อ่าให้เขาให้เขาให้เขาก่อนให้เขาก่อนให้เขาก่อน
โอเคโอเคโอเค
เอาขอเสียงกับพี่ฮั่นนะครับ KangSom ตูมตามแล้วก็ Note ด้วยครับ
ขอเสียงกับพี่กันด้วยค่ะ